เป็นอะไรลูกอะ
ให้บ่สุกเบิ่งเด้อบ่สุกเบิ่งเด้อ
บ่ได้
ใส่ได้แล้วบ่จัก
อย่าคิด สิได้
มันเป็นไปได้เหรอมันข้างได้บ่น่ะ
มันเริ่มบ่ได้แล้วนะ
โอ้มันมันเป็นแบบนี้พี่น้องเลยกราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายบดสุผู้สุคนพี่น้องเช่นเก่าเช่นเคย พบพ่อกับทางบ่อสุกอีกคือเก่าว่าซั่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทางบ่อสุกมาถ่าย เรื่องราวชีวิตของน้องปลาให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชม ก็คือว่าทางน้องปลาเฮานี่ก็โอ้หนักห่วงพี่น้องเอ้ยเรื่องโทรศัพท์มือถือของเพิ่นมีการบล็อกโทรศัพท์ แล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยติดต่อโทรหาทางใดก็บ่ได้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องนี้มาเบิ่งนํกันซะก่อนพี่น้องเป็นแท้แน่นอนอยู่บ่เจ้าพี่น้องเอ้ยทางบ่สุขพามาหาน้องปลาซะก่อนพี่น้องเอ้ยโดยเอาสบายดีเด้อสบายดีเช่นกันพี่น้องเอ้ย
อือฮึ
เป็นจังใดอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่มื้อนี้ก็ได้
เป็นจังไดอยู่
โดย
ลมเล่นแกงหางแท้ใช่ดอก
จังได
<laughs>
สำบายดีเด้อทางน้องปลา
สบายดี
โดย
เด้อ
สบายดีเช่นกันเนาะพี่น้องเอ้ย
กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วบ
อืม่
กินแล้ว
อืม
กินข้าวกับหยังตอนเที่ยง
ยังเนาะ
ตั้งใจกินน้ำเอ้ยมวยมาแล้ว
อืม
อืมเฮ็ดหยังอะไรกินนี่นะ
อืม
เฮ็ดหยังคือเห็นมาแต่พุ่น
ว่าสิกู้เครื่องเพิ่นให้
โอ้กูเครื่องเสื้อผ้า
นะ
ตบเสื้อผ้าไว้สิหนีไปหาเงินบ่
บ่ตกไว้วานบ่มีเครื่องนุ่งก็เลยซัก
โอ
อืมยังว่าสิ้ไปหาเงินน่ะติ
โอ้บ่รอดบ่รอด
ย่านหวา
บ่เนาะ
บ่รอด
อืม
ฮ่าเฮ็ดจังไดน้องปลาเฮาเดือนนี้เนาะคือโทรมาก็คือบ่ติดบ่ตัดแท้
บ่ติดคือเก่าโท
ติดคือเก่าบ่โอ
เป็นจั่ง้ไดช่วงนี้ฮะ
สิเป็นแนวใด
อืมมีหยังถามเจ้าอยากถามเพิ่นถามหยัง
ฟังสิถามเพิ่นได้บ่ได้มาหาน้องเพิ่นก็ดนนะเอ๊ถามว่าอยู่ดีมีแรงอยู่บ่แหน่เนาะ
เออกินข้าวแซ่บนอนหลับบ่ติ
อืม
รับ
เออ
หลังจากเรือนซานแล้วทั่วเนาะ
มือ อืม
แม่น
ก็ YouTube หลายช่องก็บ่ได้ค่อยเข้ามาเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
เงียบกริบ
โดย
อืมต่างจากแต่ก่อนบ่น้องปะ
แม่นต่างแล้ว
แต่ก่อนนี่
โอ้โฮแต่ก่อนไม่กินข้าว
เบิดมื้อจนบ่ได้กินข้าวเออกะบ่ว่าเนาะทางเฮาก็นับถือคือเก่ามาถ้าว่ามาเวกะเนาะ
โดย
อืม
อืมฮักแพงคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เอาเถอะ
อ่า
อืม
เป็นจั่งใดพอตู้เฮาไปทางใดไปสิมิ่งกินสมอยอยู่นี่กะ
แม่นอยู่เทิงหัว
อืมเอ้ามีหยังอันนี้เจ้าห้างระเบิดบ่
อ๋อ
<laughs> จังดังต่ำรถอา
ตกได้ คือว่ายังป๊าดลมดีดอกรถจักรจนสิปลิว
แม่
เป็นจั่งใดนอนเรือนใหม่เราอุ่นอยู่บ่น้องปลา
อุ่น
อืม
อุ่นก็ผ้าสองผืนพู้นแหละ
เป็น เป็นจั่งใดน่ะตู้เย็นนั้นทางพ่อบุญใจมันซื้อมาใช้ดีอยู่บ่
อืม
เนาะ
ใช้ดีอยู่
แต่นี่ก็บ่ได้เสียก็บ่มีแนวแช่มันหนาวนี่
โอ
อืม้
มันหนาวเนาะเลยบ่ได้สู่ใช้
ว่าสิล้างยังบ่ทันล้าง
อืม
ใส่กันแล้วตอนนั้นไปยังบ่ทันล้าง
เออ
ล้างไว้ลงไป
เลย
เมื่อก่อนเจ้าเสียบเบิดสองตู้บ่
แม่น
เพราะว่าตู้เย็นทางน้องปลามีสองสองอันเนาะ
เนาะ
มานี่ถอดออกอีกเดือนหนึง
ถอดออกหมดแล้ว
อืมถ้าเราเสียบก็คือว่าแหละค่าไฟค่าพื้นก็เนาะบ่สุกเนาะมันก็อยากสูงแหน่เนาะ
สูงหรือต่ำก็เฮ็ดจั่งใดบ่มีเงินจ่ายเพิ่นคือเก่า <laughs> ทางน้องปลาเฮา
แต่
ก็
แต่แต่ละเดือนนี้เท่าไหร่น้องปลา
น้อยเขาทางประตู
โอ้ทางประตูเฮาเสีย
อืม
จ่ายให้อ่าใครแน่ซะเนาะ
อืม
ถ้าว่าให้น้องปลาจ่ายนี่ปะแต่บัตรเติมเงินก็ยังสิบ่รอดเลยเนาะ
คือสินั่นเติบเลยเนาะ
อืม
เหยียบเดือนละ6 7 8 10พันก็คือว่าแหละต่อเดือนก็
เนาะ
บ่รู้คือกัน
อืม
อืมนี่ถ้าให้น้องปลาเฮาไปต่อยไข่มดแดงแล้วไป ไปขาย
เออไข่มดแดงก็มันยังบ่ทันตึงหั้นนะ
เดี๋ยวนี้นะ
เฮ็ดเฮ็ดงานชั้นสูงซะ
เออ ถึงสิ
อืม
โอ้โหอายเอ้ยสิหาอีสิทางใดโลด
กกกันจิกก็อึดซำเนาะ
แม่นแล้วอยากมีต้นไม้อยู่เดะ
อ่า ป่าอ้อยใกล้นี่เขาก็ยังบ่ตัดให้เนาะ
อืมครับอ้อยตัด
ยังบ่ทันเปิดมันไกล
โอ
คันมันเปิดก็น้องป้ลาก็สิไปอยู่บ่
โอ้ย ตัดก็ตัดก็แบบว่าหั้นแหละเพราะว่าเราตัดอ้อยหลายเราก็มันแดดหลายเราก็ตัดบ่ค่อยได้
โอ้
ก็พอไล่เนาะพอได้อันว่า
อืม
ว่าตะหมกเงินเนาะว่าสุกเนาะพอได้
เรา
ค่าน้ำค่าไฟบ่
ซื้อใช้จ่ายอันเด็ก
อืม
ซื้อเกลือปลาแดกแป้งนัว
อา เงินก็หายากแท้เนาะเนาะน้องป่าเนาะ
แม่น ส่ำน้ำเครื่องมันก็แพงแล้วเนี่ยเห็น
อืม
อืม
สุบจนแตกน้องปลาครับ
อืม
หนาวเนาะ
หนาว
จักหนาวจักลมแหล้ว
อืม
สมปีฮุบพึก
น้องปลานี่จักปีแล้วเนี่ยครับ
สิบสี่
14ปีอืม
สี่ปีบาดนี้
ปี
ใหญ่กว่าปีกายนี่ได้นี่เนาะ
บ่
ปีกายนี่13ปีนี้ 14ใหญ่กว่าปีกายนี่ปีหน้าก็15
แม่น อ่า
นะ ใหญ่ไว
อืมมีแต่ว่า
อืม
แต่ว่า
ผู้ใหญ่เพิ่นบอกก็ฟังความเพิ่น
อืม
เนาะบ่สุขเพราะว่าทางเจ้าอายุยัง14ปียังหรือว่า
ใหญ่แต่โตในความคิดยังบ่ทันนะกว้างขวาง
อ่า รู้จักแล้วบ่นี่
บ่กำลังเริ่มเลยนี่ก็เริ่มเริ่มเริ่มจักก็ได้
แม่นๆกำลังกำลังกำลังเนาะกำลังสู่แบบ
เข้าสู่หยัง
แม่นคือบัดนี้อะพอเราใหญ่ขึ้น มันสิแนวคิดสิเป็นแบบหนึ่งเด้น้องปายบัด
แม่น
สิกว้างขวางขึ้นไปเรื่อยๆเดะ
นะ
คือสมมุติคือชีวิตเรานี่ถ้าคือ เอาลูกเอาผัวไปมันก็สิเป็นแบบหนึ่งเด้แม่นเนาะบ่สุข
จักอิหยังแหน่
มันก็สิจักอิหยังปรุงป่วยแล้วบัดนี้
สมาหาเฮาเข้าหัวแล้วบาดนี้
แม่นมันบ่ได้แบบ
เออ
สำบายแบบมื้อหน้าเดะ
เนาะ
แม่น
แม่น
น่ะมันลูกอีกแล้วว่าที่เติมอีกยังหนักเข้าไปอีกแล้วบาดนี้
คืออันว่าเราก็ต้องคิดเผื่อไว้เนาะบ่สุขเนาะ
โดย
บ
ผู้ใหญ่เพิ่นบอกห่รือว่าตู้มีตู้บอกก็ฟังความเพิ่น
เรื่องครอบครัวนี่บ่พาก็
อืม
ยังเอาตัวเองยังบ่รอดหั้นนะ
อืม
บ่อยากเอาคนอื่นมาลำบากนำ
เมื่อใดนำอาจไปจักอิหยังสมบ่ปีแล้วบัดนี้
แม่น
ร้ายกันแล้ว
เอาไปเอามาก็บ่ฮอดสิได้
เนาะ
อืม
แต่ว่าใจน้องปลานี่ คนมักอยากลิ้นซื่อๆบ่แม่นว่าอยากลิ้นได้ผัวบ่ท่าเอ้ย
อืม อืม
เนาะคนมักอยากลิ้น เออ บุญชินก็อยากไปไปลิ้นสว่างหูสว่างตาเนาะ
บุญชิ้นก็ไกลก็บ่ไปเดะ
โอ้บ่ไปน้ำบ้านนี่จังไป
นะ
โอ้จังซั่น
ถ้ามันไกลแล้วก็ รถรางเนาะคำนวณทางน้องปลาอยู่
เราย้านนะเราไปไกลแบบบ่มี
ย้าน หนึ่งมาก็
เออ
ผู้ใหญ่ไปนำเรา
อืมญาติแล้วบัดนี้ที่รถแห่งโค
หนึ่ง
ย้าน
รถแห่งแห่โค้งบาทเดียวนั่นก็ได้
บวชได้เด้ บวชเทื่อหนึ่งบ่น้องปลาเจ้าก็บวชบ่
บ่แล้ว
เอ้าบวชแล้วอั่นนอนย่างขี่ม้าเทื่อน่ะ
ฮึฮึ
บ่ได้
บ่แม่นเจ้าบ่
เอื้อยเตี้ย เอื้อยเตี้ย
บ่แม่นเพิ่นได้เอามายังบาดนี้
ไอ้ที่อืม
สบายดี
สบายด
สบายดีี
โอ้
หาน้องปลาอีก
แม่น
อืม
มาหาลูกสาวก่อนมื้อนี้
เออ
เป็นจั่งใดกินข้าวกินน้ำแล้ว
ยัง
เอ้าบ่อยากบ่
กินแต่ข้าว ข้าวเช้าข้อยข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงก็ทันได้กิน
แต่มันกินสายแล้วหั้นนะ
อืมยังบ่คิดอยาก
นะ
หากยังเมื่อยพักผ่อนก่อนตักน้ำเพื่อนน้องมวยหางกะยา
โอ้ยหนาวอยาก
หนาว
เปลี่ยนเครื่อง
เหตุผลนำซอยน้องมวยเนาะ
บ่ไหวบ่
เลย
เอ้อบ่ไหวแล้วว่าทางน้องปลาบ่คันซ้ำสองสามมื้อขึ้นหนังใครอยู่เนาะ
โอ้อันนี้หนาวโพด
มันร้อน
อืม
มื้อนี้มันลมแรงเดะ
แม่น
แรงกว่ามื้อก่อนอืมว่าผัวย้านน่ะ
บ่แฮงเด้อติ
อืม แม่น
บ่มลง
อืมลูกว่าทางนี่มันหลายคนเนาะเออบ่เป็นหยังหรอกเจ้าลูกน่ะ
ฮะ
น้องปลามันน่ะลูกมันนั่นเนาะ
เออ
อืม
มีแต่เฮาลูกก็ให้มันควบผู้นั้นนะทางน้องปลาผู้นั้น
โอ้ยลมนี่เนาะ
ลมแรงมื้อนี้อืมจั่งใดน้องปลาบ่ได้ไปเฮ็ดงานอีกบ่
บ่
ย้าแล้ว
ยังบ่ทันรู้เทื่อ
น้องติ๊กยังบ่ได้มาเลยบ่นี่นะ
ยัง
ยังอยู่โอ้เก่ง
น้องติ๊กไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสซะ
ไปสวนมัน
อืมเฮ็ดพวกประเภทพวกเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังนี่ต้องใจสู้นี่ไดเนาะบ่สุขใจบ่สู้นี่แบบเดียวกับเฮ็ดงานสวน
แต่ว่าสู้อยู่บ่ได้เดะ
อืมมันแดดแน่เนาะเราสิขึ้นสิลงคือเรือนเราก็บ่ได้เนาะ
น้องปลาแล้วว่า ว่าสิสู้อยู่บัดคิดฮอดบ้านนะว่ะ
สู้บ่ฮอด
เออ
สู้ฮอดบุญก็บ่ฮอดซ้ำค่ะ
อืมเนาะ
ส่วนเขากินบุญเซ้ยมื้อซืนนี้
อ๋อแท้ก็อยู่ดินมันก็เนาะบุญบ้านเพิ่นม่วนอยู่บ่
โอ้ยบุญบ้านเพิ่นน่ะสุดยอดแต่ม่วนหั้นแหละ
บ่
คนหลายแม่
อืม
คนแบบคนขายอู้โพดเลย
เจ้าคือบ่อยู่ซะ
อือ
มันก็หลายแหละคนทางนี้เนาะเพราะว่าแม่หนึ่งก็7-8คนพู้
อืมอันว่าเพราะว่าเอ่อจั่งใดว่าสิถามเรื่องโทรศัพท์น้องปลาเป็นหยัง
อ่า ทางพ่อเพิ่นบ่ได้ไปจ่ายเงินเพิ่นแล้วมันล็อกแล้ว
ล็อกแล้ว
เด้อ
ไปเสียได้บัดนี้
ย้าแล้วก็บ่ลิ้นแล้วเครื่องนั้นก็
แกล้งทิ่มเลย เออเราไปสอบมาบ่ได้บ่
บ่รู้อะ
อืม
เปิดเครื่องนี่ได้อยู่บ่
บ่ได้แล้ว เครื่องก็เปิดอยู่หั้นเดะสิปิดฮอตก็ปิดบ่ได้
ปิดบ่ได้เลย
อือ
เอ้า
อืมอ้าว
บ่ว่า
มันเป็นอะไร
อืม
มันเป็นได้ใดล่ะ
ป้าอยู่เรือนลุงหมวยจักเพิ่นไว้ไสเพิ่นเอารถไปกิ
อะทิ่มเลยเจ้ากะ
ป้าหั้นได้เลย
เอามาเบิ่งดูหา
อ๋อ
จักอยู่สิใด
เอา
บ่จักปะไว้ไสทิ่มเลยนี่น่ะ
ว่าดอก เอามาเบิ่ง
อ้าวป้าบ่ได้รถแล้วก็จักมันหายจักมันดังเขาเอารถไปจักไว้ได้สิใด
เนาะโพดโพ
อิหยังน่ะ
โทรศัพท์ของน้องปลา
อ้าว
ลิ้นบ่ได้แล้วเดะซ
เออ มันลิ้นบ่ได้ล็อกเลยเอออีมิวล็อกเลยล่ะว่าเลย
โอ้ย
ถิ่มเลย
ดิ้นบ่ได้เลยก็
จนบ่จักลืม
ลืมเลย
จักจักไปจักอยู่สิได้เลยเดี๋ยวนี้ฮะ
มันมันใช้บ่ได้แต่มื้อใดลูก
เตะเขา
มือกินนี่เด้
มื้อกินนี่
เนอะ
เออ <laughs> ตอน
ตอนตั้งน้ำ
เช้าๆมานี่
ตอนตักน้ำนี้ช่วงแม่มานี่
อืม
มันเป็นไปได้น้องปลานะเอามาให้เบิ่งว่า
อยู่ผูกว่าจ้องไปถามเพิ่น
จะเอามาเบิ่งบ่ได้บ่
จัก
เอามาให้บ่ทาเบิ่งดูล่ะเทื่อบ่
อืม
เราเอาไปถาม
ทาเฮ็ดได้จัก
เนาะมันเป็น
เพิ่นเบิ่ง
อ่
แป๊บ
ไปได้ฮะ
า
หนึ่ง
อืมไปไปไปเอามาเบิ่งพี่น้องเอ้ย
อืม
ทางนั้นเขา
โอ้
โอ้
มาแต่เอาโทรศัพท์จักทิ่มมาใส่
มาเลย อืม
เขาเก็บไปให้
มันเป็นไปได้นะ
ป้าเก็บไปให้
มันเป็นอะไรลูกอะ
ให้บ่สุกเบิ่งว่าบ่สุกเบิ่งว่า
บ่ได้
ใส่ได้แล้วบ่จัก
อย่าคิดคิดได้
มันเป็นไปได้อะมันข้างได้บ่น่ะ
มันเริ่มบ่ได้แล้วนะ
โอ้มัน
บ่ล่ะ
มันเป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเจ้าหลาย
อืม
อืมให้
เป็น
เพิ่นบอกให้จ่ายเงินก่อน
เพิ่นบ่ชำระเงินหมดเด้
เดี๋ยว แม่
แม่น
มันก็เลยหลอก
อ๋อ โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าสำบายดีเด้อ
เบิ่งดูเนาะ
อ่าเบิ่งนำกันพี่น้อง
เดี๋ยวเบิ่งนำกัน
อืม
อ
เอามันหลอกข้อยก็ปะเลยแหล้วข้อยก็
ื ม
มาให้ข้อย
ท่าน
ข้อยสิไปเอาข้อยสิเอาไปให้เนาะคันข้อยเอาไปเนาะ
ท่านมีค่างวดค่างสำระอิหยังบ่สุก
อืม โอ้ยเนาะ
กรุณาสำราคางวดเพื่อทำการปลดล็อก
โอ
อืม
เออเพิ่นให้ไปจ่าย้เงิน
เนอะ
เออค่า
เออ
ไปอ๋อบ่แล้วก็คือโทรศัพท์นี่นี่ลาวบ่
ก่อน
ชงซีเมนต์เนาะ
ก่อน
สิแม่นเนาะ
ออกก่อนดาว
อืม
คือเจ้าได้คุยกับเพิ่นอยู่บ่
เบิ่งก็
โอ้ยแม่เอ้ยลูกบ่มีเน็ตแต่ละมื้อก็เสียงแรกก็ยังนำคารินมันก็บ่ได้
บ่ย้านว่าแบบว่า คุยค่ามันดอกให้เจ้าโทรหาเพิ่นอยู่บ่
แต่แค่ข้อยเอาไปทางนอกแชตบานเครื่องนี่แล้วก็บล็อกเฟซข้อยถิ้มเลย
อ้าวเครื่องเครื่องนั่นมาก่อนแน่ๆเนาะบ่
เนาะ
อืม
บล็อก
อืม
มาช้าและใจ
ถิ้มตั้งแต่เข้าไปบ้านเวียงพู้น
โอ้
อืม
พอแชตเครื่องนี้มันล็อกแล้วก็แชตบ่ได้
ถ้าถ้าให้สูเนียงบดก็คือสิบ่ได้เนาะได้บ่เนาะ
เออเพราะว่า เพราะว่าทางนั้นมันแบบว่าเราบ่ได้ชำระเงินเนาะ
หนึ่ง
ถ้าเราเราถ้าเราล้างเครื่องใหม่นี่
เราบ่ได้ชำระเงินเพิ่นเด้
บ่ได้คือกัน
ได้บ่น่าจะได้นะบ่ถ้าว่าเพราะว่าเราล้างเครื่องใหม่เราไปให้เขาศูนย์อยู่
เราต้องเอาไปไทยเด้บ่ทาง
อยู่นะ บ่เราตั้งแบบเราลบถิ้มเราลบถิ้มใหม่แล้วเราตั้งอีเมลใหม่เบิดแล้วคือสิได้
จักเลย
แต่ก็ต้องถามผู้มีประสบการณ์เนาะบ่สุกเนาะ
แม่น
แม่น
แต่เราบ่รู้เกี่ยวกับพวกนี้เนาะ
แสดงว่าป้าเลยบัดนี้
ถ้าได้แล้วขนาดกินนี่มันหลอกเขาก็ทิ่มก็เรากิมกิมเขาก็ไปเลย
อ๋อ
อืมทิ่มทิ่มเป็นที่เลยบัดนี้
แบบบ่ได้สนเลยบัดนี้
มันกระเป๋าได้โหลดได้ซะ
เอ
อืม
ป้าเก็บมาให้
อ โอ้ยให้เนาะ
ไปไสก็ไปเด้อติ
อืม
อืม
ข้อยใช้บ่ได้เลยบ่
แถวใดเขาก็บรินได้ไปเลย
อือ
ใส่ก็บ่ได้บัดนี้
อืม
บ่สุก ได้บ่บ่สุก
ก็ยังใครอยู่ยังมีเครื่องหนึง
อืม
อืม
พอเครื่อง
โทรศัพท์สองสองเครื่องเนาะ
แม่น
กะดิเครื่อง
เครื่องตัวนี้นี่ทางพ่อมันซื้อมาแต่ไทย
เออ
แต่ว่าเครื่อง
รุ่นรุ่นยังบ่สุกนี่
เครื่องตัวเครื่องตัวแม่ซื้อนี่แม่แม่บ่ได้ลาวดอกตัวนี้นะ
สูง
บ่ค่อย
ได้สดตัวนี้
เนอะ
เออเออกันดาวดอกอีกตัวนี้สิเอาตัวได้ดินเนาะ
บ่ลิ้นแล้ว
อย่าเลยเนาะ
ข้อยทิ่มเลยบัดนี้
เฮ็ดได้บัดนี้
ฮะ
อืมแต่ตอนนั้นเราอีกเฮ็ดได้บัดนี้
บ่ลิ้น
อืม
แต่นี่ยังอันนั้นแล้วเนาะน้องปลามียังไง
หิวอันน่ะตะไคร่กันยุงโอ้ข้อย้ใส่เด้ข้อยเกือบสลบตายข้อยขิว
โอ ถ้ากลางคืนบ่
ไปค่ายกันยุ่งนี่
ค้างคืน
ถ้ากลางคืน
อือ
แบบไปหา
ถ้าอยู่เฮือนเจ้านะ
เจ้าใช้รหัสยังของเจ้า
อย่าเยือง
บ่ รหัสบ่
อืม
บ่เราถอดซิมเลย ใส่เครื่องนี้หมดเลย
ดู
อืม
เอาเฮ็ดเพิ่นหั้น
หา
ได้แล้วเจ้าบ่
หากะเป็นนี่บ่น้องป่า
เป็นมื้อนี้
ได้บ่แล้วตัก
เก่า
คือเก่าน่ะ
เจ้า
อืม
หาถอดซิมยากกับเครื่องนี้เบิด
ยังมีใหม่อีกเด้หากะหากะซื้อจักนี่บ่
อื้อเพิ่นซื้อตอนนั้นเด้ตอนเพิ่นลงมาตอนนั้นเด้
อืม
อืมได้แล้วบ่อั่นห้าหกเดือน
เพิ่นมาช่วง อ่าก่อนขึ้นเฮือนเนาะ
อือ
ก่อนขึ้นเฮือนเพิ่นซื้อมาให้เด้
อืม
มาเซอร์ไพรส์น้องปลา
อืม
แต่ว่าบางทีทางเพิ่นอาจสิแบบผ่อนงวดบ่ทันจั่งซี้ก็มีเนาะเพราะว่าคนเฮามันก็บ่แน่บ่นอน
อือฮึ
บางทีเพิ่นบัดเพิ่นบัดเฒ่าแก่แล้วเนาะ
อืม
แม่
เพิ่นก็บ่ได้หาเงินหาคำทางใดเพิ่นบ่มีเงินจั่งซี้นะ
อืม
เพิ่นก็ผ่อนงวดบ่ทันอันนี้ก็เข้าใจเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแต่ว่าพุ่นละถ้าว่าห่วยเพิ่นได้เงินเพิ่นน่ะสิไปปลดล็อกให้เราล่ะวะ
แล้วแต่
เอ
แล้วแต่เพิ่น
อสิบ่ปลดให้บ่เนาะน้องปลา
บ่ปลดให้ก็บ่ลิ้นนะ
บ่บ่อืม
เออ คันคันบ่ปลดให้สิถิ้มเด้อบ่โทรศัพท์
อ้าวบ่ได้นะ
อืมป้าไว้เฮ็ดหยังแลกคู่บ่
โอ้ยเฮ็ดแต่ดังเดียวนั่นแหละข้อยสิบ่ลิ้นบ่ได้
แรกอันแรกให้เวียดบ่
แต่ก็ซ้ำเลย
เนาะ
เวียดบ่
เนาะโทรศัพท์เครื่องเข้าคักเนาะ
นี่ เวลาเวียดมันมันมันขึ้นมันขึ้นเอาทองตะกี้เฮาบ่ฮู้มันมาเทื่อมันปั๊บมันยิ้มมันมันหลักเอาทองละ
อ่า
ตะกี้เฮาบ่ฮู้มันเขาว่าเออแสดง
ป้าโทรสร้างเป็นเนาะน้องปลา
มันมีทองน้อยๆ
ใช้
อืม
ข้างใน
อยู่ดีๆก็เป็นบ่เดียว แต่เพิ่นเคยเว้ากับเจ้าอยู่บ่
อืมเพิ่นก็เว้า ว้า
หือ ว่าเออสิปลดล็อกเลยจั่งซี้ได้
อือฮึๆมาหาไกล
จักหน่อยป้านี่ก็ป้าเลยแหละ
อืมจักว่าสิอยู่ทางใดแล้วบัดนี้
ลืมเลยเลยเนาะ
อืมสำไม้ตะโคนเอาซื่อๆไป
จำ เอดีนะเนาะกะ
แพงเติบนะฮะ
แต่ก็อยู่หั้นแหล้วแหละ
แม่นไม้ตะโคนยังว่า
บัดนี้
นึกใส่ไก่ใส่กาได้เด้
ตะกี้ยังว่าสิไปซะจับปั๊บใส่ถุงบัดนี้เออมึงอยู่นี่เด้อว่ะบ่ไปกันนำแล้ว
บ่ไปทำได้
ราคาก็จะว่าโอ้5,000
นี่ก็ใส่บ่ได้
แบบเราสิพังเพลงก็บ่ได้เนาะ
พุ่นจักเนาะบ่สุก
อันใด
นี่น่ะ
โอ้ตกหมื่นผู้ใด
โอ
หมื่นปลาย
หมื่นกว่าผู้
้
หมื่นกว่า
แพงแต่เดะซะเนาะ
แม่น
เนาะ
แพงสมควรอยู่
อืม
เพราะว่ามันเป็น Samsung เด้
อืม Samsung บ่นั่นน่ะ
โดย
อืม
อืมกล้องแจ้งๆไงเนาะ
แม่น
กล้องหาโอ้ยเห็นว่าทุกคน
อือฮึ
เลิกแจ้ง
เป็นหยังอะเนาะ
บัดนี้มันสิเริ่มมืดแล้วบัดนี้เนาะ
มันถ่ายบ่ได้ติ
มันถ่ายบ่ได้เด้
ผู้บ่ได้ก็จะที่บ่ได้ซื้อถ่ายรูปถ่ายรูปตั้งแต่อยู่สวน
อืม อื
บ่ค่อย
ม
เออ
ถ่ายรูปเลย
บ่ดินตลอกตะลี่เด้อเดี๋ยวนี้อืมบัดนี้แฮ่งบ่ได้ดินคักบัดนี้
อา
น้องไปเครื่องนี้ข้อยก็ยังเครื่องเขาเจ้าซื้อให้แล้วข้อยก็ได้
บ่จักว่าพ่อเพิ่นเห็นเจ้าใช้โทรศัพท์หลายเครื่องแหละเพิ่นโจะไว้ก่อนสิบ่จัก
อา
โอ้ยบ่ฮู้นำเพิ่นดอกอันนี้ก็
บ่ให้น้องปลาโจะไว้ก่อน
จักมื้อ
ให้น้องปลาใช้เครื่องนั้นก่อนเพิ่นสิลองใจเจ้าว่า เจ้าบ่ดินเครื่องนี้จักสองมื้อสามมื้อสิได้บ่จั่งซี้นะ
โอ้ยข้อยเกินแต่ได้แล้วข้อย
มีแต่ปิดเครื่องแล้วไว้ก่อนสร้างมันเต็มแล้วปิดเครื่องไว้
อืม
แม่น
เทื่อเพิ่นปลดให้ก็มี
บ่โพสต์ข้อยก็บ๊ายบายหยังนะ
อา
แล้วแต่เพิ่นเนาะ
ข้อยก็
แล้วแต่เพิ่น
แม่น
เออแล้วแต่เพิ่นเพราะว่า
หากเพิ่นก็บ่ติดต่อหาเราก็บ่ได้เดะบัดนี้เดะ
อา
เออ
เป็นอะไร
ตะกี้เพิ่นติดต่อมาอยู่บ่สนองบ่
เฟซ อ่าติดต่อทางเครื่องตัวนี้หั้นโทรก็โทรทางเครื่องตัวนี้
อืม เออบัดนี้บัดอันว่าบัดนี้ผัดเครื่องนี่บัดบล็อกแล้ว
อือ
ล็อกแล้วเนาะ
อือ
บัดเจ้าบัดสิใช้เครื่องนั้นติดต่อก็บ่ได้คือเก่า
บ่ได้ก็เพิ่นบล็อกเราเจ้าเราเพิ่นบล็อกเราถิ้ม
เพิ่นบล็อกเจ้า เออ บ่แม่นเจ้าบล็อกเพิ่นเนาะ
เนาะ
บ่เพิ่นบล็อกเราเองเราไปบ้านเวียงเรามาเพิ่นบล็อกเลย
อืม เพิ่นว่าติดต่อเจ้าบ่ได้
เนาะจักสิติดต่อได้ใดจนว่ามันจะไปอ่อนแล้วไปพู้
แม่นเพิ่นก็ได้อ่าโทรคุยสแก้วอยู่ว่าแล้วคุยกับน้องปลาอยู่บ่บ่ได้คุยนะว่าบ่เห็นออนจักเทื่อว่ะ
อืม
ใส่ออนจั่งใดอยู่แต่สวนมันเนาะ
แชตแต่นำพ่ออุ่นใจหั้นแหละบัด
เข้าใจยังคุยได้อยู่บ่
คุยได้
โอ
เออแม่นิ่มนวล้เด้
แชตหาเพิ่นเพิ่นคือสิเวียกหลายเพิ่นบ่ได้ตอบเรา
อืมแม่แม่นิ่มนวลนี่เพิ่นสิแบบว่าบ่ค่อยมีเวลา
เลย
บ่สุกกับสาวแก้วเพิ่นคุยกับน้องปลา
เลย
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ทางบ่สุกะสิได้อำลาทางน้องป่าเมื่อสะก่อนซะเนาะพี่น้องเอ้ยจะได้โจะคลิปลงสะก่อนเด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโอกาสเข้าว่าสบายดีเด้อทางน้องป่าเฮา
สบายดี
โดย
ไป
ครับ